ได้เลย นี่คือสคริปต์รีวิว Ford Ranger 2025 ความยาวประมาณ 500 คำสำหรับช่อง Car Review ในภาษาไทย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับกระบะพันแกร่งรุ่นใหม่ล่าสุดที่ทุกคนรอคอย นี่คือ Ford Ranger 2025 รถกระบะที่ผสานความดุดันเทคโนโลยีและความสะดวกสบายเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานจริงจังและการใช้ชีวิตประจำวันในแบบลุยๆ Ford Ranger 2025 มาในดีไซน์ใหม่หมดจดดุดันกว่าเดิมด้วยกระจังหน้าทรงสปอร์ต ไฟหน้า LED ดีไซน์ทรงตัว C ที่เป็นเอกลักษณ์ฝากระโปรงหน้ายกสูงให้ความรู้สึกบึกบึน แข็งแรงและโครงสร้างตัวถังที่ดูพร้อมลุยทุกเส้นทาง เส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้ดูมีมิติยิ่งขึ้น เพิ่มความทันสมัยแต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Ranger ไว้อย่างชัดเจน ใต้ฝากระโปรง Ford Ranger 2025 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์เจอร์รุ่นใหม่ ที่ให้ทั้งพละกำลังและประหยัดน้ำมันมากขึ้น พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและตอบสนองรวดเร็ว ไม่ว่าคุณจะขับบนถนนทางเรียบหรือทางออฟโรดก็มั่นใจได้เสมอ ช่วงล่างของ Ranger 2025 ถูกปรับปรุงให้รองรับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลมากกว่ารุ่นก่อนหน้า ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อพร้อมโหมดการขับขี่ที่เลือกได้ตามสภาพถนน ช่วยให้คุณมั่นใจในการขับลุยไม่ว่าจะเป็นภูเขาทรายหรือโคลน ห้องโดยสารภายในก็ไม่น้อยหน้ามาพร้อมกับจอแสดงผลขนาดใหญ่แบบทัชสกรีน รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบควบคุมเสียงและระบบนำทางแบบใหม่ เบาะนั่งหนังแท้ทรงสปอร์ตรองรับสรีระพร้อมระบบปรับอุณหภูมิภายในให้เหมาะกับทุกสภาพอากาศ ช่องเก็บของรอบคันก็มีให้ใช้งานอย่างจุใจ เรื่องความปลอดภัย Ford Ranger 2025 ก็จัดเต็มเช่นกันมาพร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบช่วยเตือนเมื่อเปลี่ยนเลน กล้องรอบคันและเซ็นเซอร์รอบตัวรถทั้งหมดนี้เพื่อให้คุณและครอบครัวเดินทางได้อย่างมั่นใจทุกเส้นทาง Ford Ranger 2025 ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่มันคือคู่หูลุยชีวิตของคนยุคใหม่ ที่ต้องการทั้งความแกร่งความทันสมัยและความสะดวกสบายในคันเดียวหากคุณกำลังมองหากระบะที่ตอบโจทย์ทุกด้าน Ranger 2025 คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชมรีวิวจาก Car Review ถ้าคุณชอบรถลุยๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้เพราะเรายังมีอีกหลายรุ่นใหม่ๆรอให้คุณได้สัมผัสในคลิปต่อไปเจอกันใหม่เร็วๆนี้